การแข่งขันเรือยาวเป็นกีฬาพื้นบ้านที่ให้ความสนุกสนาน แสดงออกถึงความสามัคคีของฝีพายในแต่ละลำ นอกจากจะต้องมีพละกำลังแล้ว ยังต้องอาศัยความพร้อมเพรียง จังหวะที่มีความสม่ำเสมอ เสมือนไม้พายแต่ละอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเสียงบรรยายที่ปลุกเร้าอารมณ์ เสียงโห่ร้องจากกองเชียร์ นี่จึงประกอบเป็นความสวยงามของประเพณีแข่งเรือยาว ขนาด ยี่สิบ ฝีพาย บ้านกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาที่จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ สิบสาม แล้ว สิ้นเสียงพิธีคล้องชัยสามครั้ง ก็เป็นที่รู้กันดีว่าการแข่งขันเรือพายในปีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว นักเรียนจากโรงเรียนบ้านกระโสมได้แสดงระบำบูชานางเรือที่ซักซ้อมกันมาอย่างตั้งอกตั้งใจ ท่ามกลางแสงแดดอันแผดเผาในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้ ในปีนี้มีเรือห้าลำจากห้าหมู่บ้าน ได้ทำการแข่งขันประชันฝีมือ ลงแข่งแบบพบกันหมด ซึ่งจะตัดสินผลแพ้ชนะ สองในสาม ด้วยระยะทาง หกร้อยห้าสิบ เมตรของอ่าวพังงา ซึ่งจากการสอบถามตาบุญเกื้อและตาเตียน ผู้เฒ่าวัย เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง ปี แฟนพันธุ์แท้ของการแข่งขันเรือพายในลำน้ำสายนี้ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังเยาว์ กล่าวว่าเมื่อได้ชมการแข่งขัน มันทำให้เลือดในร่างกายสูบฉีดดีนักแล
ไปเรือไปดูกัน
อ๋อ
มีเรือพายเรือ เรือ เครื่องเรือเรือเรื่องนี้ ไปดูกันเต็มหมดนะ
อืม
เขาเรียกโหนเดิมพันนะ
อ๋อเดิมพันด้วยเมื่อก่อนนี้
เขาเรียกที่โน้นนะโหน
โหนเดิมพัน
โหนเดิมพัน
อืม
คนน้ำรถนี่เอง
อืม
น้ำ เรือ
อืม
ครับดูมาก็หลายปีมาแล้ว
อืม แล้วเป็นเป็นยังไงก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีการแข่งกันแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่มีการจัดกันแบบจริงจังอย่างนี้ใช่ไหมคือมันมีแข่งกันมาก่อน
ก็แข่งกันอย่างนี้แข่งกันจริงจังนี่แหละ
อืมแต่เป็นหมู่บ้านแต่ก็ยังไม่ไอ้ท่าเทียบเรือนี่ก็ การแข่งสิบสามปีที่ผ่านคือมีท่ามีท่าเรือตรงนี้ใช่ไหมฮะก็เลยได้แข่งกันตรงนี้
ครับ
และนี่คงเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่จะอยู่คู่กับคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่กับสายน้ำอย่างชาวบ้านตำบลกระโสมและเชื่อว่าจะยังคงอยู่ต่อไปสืบชั่วลูกชั่วหลานเพราะการแข่งขันในครั้งนี้ไม่เพียงที่จะหวังผลแพ้ชนะแต่นี่คือการสร้างจิตวิญญาณและจิตสำนึกแห่งความรักสามัคคีของคนในชุมชนที่จะให้คงอยู่และยั่งยืนตลอดไป วิทยาศรีมาลาถ่ายภาพกฤษรวิวรรณรายงาน